ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปสักกี่ปี ฮอนด้าสกล เรายังคงใส่ใจ
สวัสดีปีใหม่ครับ
ทั้งงานขาย
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจนะคะ ซื้อรถกับศูนย์รถยนต์ Honda ของเรานะคะสำหรับปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเลยนะคะ
และงานบริการ
สวัสดีปีใหม่ครับ
เพื่อให้คุณได้ใช้รถอย่างสบายใจ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงตลอดทั้งปี 2565 นะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ไว้ใจให้เราได้ดูแลรถของคุณตลอดมา
สวัสดีปีใหม่ปี 2565 นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขปราศจากทุกข์ ปลอดโรคปลอดภัยในทุกวัน สุขสมหวังตลอดปี 2565 ค่ะ
ปีใหม่นี้ขับขี่ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทาง แล้วพบกันใหม่ปี 2565 Honda สกล สวัสดีปีใหม่ครับ
ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่เธอ